เพราะว่า
จริง
เรารู้สึกว่าเราเดินช้ามากเลยเว้ย
ครับผม อืม นี่ครับผมพอเองแล้วก็เหมือนเดิมเอาจริง
และจักรยานมันก็ยิ่งอืดขึ้นไปใหญ่อะ
ผมเปิดแล้ว ก็อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับผมก็ ผมเล่นกับเพื่อนก็ อี พีหลังนั่นแหละอี
ถ้ามีสัตว์เลี้ยงที่ขี่ได้หรือมีรถเราก็จะตัดปัญหาเรื่องนี้ออกไปเลย
พี สี่เหมือนเดิม ตัวจานฟาร์มเลย ผมไม่ได้ฟาร์มอะไรมากนะครับ ก็เออมาเปิดไมค์ ผมโทรกับเพื่อนอยู่แฮ่
เราก็เลยตามหารถอยู่เว้ย
เหรอ
แล้วไอ้จักรยานโง่ๆคันนี้มันก็ไม่ได้แรงอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่จริง แกลองไปสุ่มดิ ฉันสุ่มได้เจ้าอะไรนะ อ่าโรสเกตแบบจรวดอะเร็วแบบ เร็วยิ่งกว่ารถอีกเอาจริง
คุณสุ่มกล่องอะไรอ่ะ
สุกล่องอะไรไม่ กล่องอะไรไม่รู้อะที่รู้คือมันอยู่ขั้นแล อยู่ขั้นแล
เอองั้นคุณซื้อซื้อกล่องให้เราหน่อยแล้วคุณก็เทรดกล่องมาให้เราเลย
ก็ได้ ซื้อไอ้กล่องหนึ่งนะ โอเค
กล่องกล่องใหญ่ก็ได้นะสี่ร้อยบาท
ใส่กล่องหนึ่งนะ สามพัน สามพันหนึ่งเจ็ดสิบเจ็ดก็ลดเหลือสองพันเก้าโอ้โห ไม่ดิสองพันเท่าไหร่ไม่รู้ง่ายเด็กน้อย
ไอ้แยกกล่องคันแรอะ
ไง ไงเชที่ซันต้า ซันต้าพูดจะให้ของขวัญเด็ก
เอ๊ะผมอยากได้มากเลยครับ
โคตรใหญ่อะ
เออ
สุ่มดวงเองนะว่าจะได้อะไรเพราะฉันก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรเหมือนกัน
เนี่ยเราสุ่มวันนี้ได้อ่ะ เกลือมากเลย
ฉันไม่รู้ว่าจะได้อะไรเหมือนกันเกอะ
คุณเราสุ่ม เนี่ยเราสุ่มวันนี้ได้อ่ะเกลือมากเลย
จริงฉันก็มีเหมือนกัน เอเซ
ไม่
โอเค ไม่ต้องเตือนอะไรแล้ว แล้วเหรอทำอะไรไม่รู้หรอ ดูพี่เวลรอดูพี่กระชารอ
กินน้ำส้มรอ
ดูอะไรก็ได้ที่ดูได้เออ จะได้อะไรฉันไม่รู้ที่รู้คือเด็กถือของขวัญใหญ่ขนาดนี้ได้ไงเนี่ยลองถือดิลองถือดิ โอ้เฮ้ยแต่พอเป็นเด็กนี่มันเล็กลงแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันแกะบนหัวอะไรวะ
เออ ได้อะไรแพนโอ้ แพนพาวเวอร์เรดโรล
ได้สัตว์เลี้ยงเหรอ
ได้แพนพาวเวอร์เรดโรลเลอร์สเกต นะ
ว้าวได้โลโลพืชเอ้ยอันตาแล
แล้วอะไรเหรอเออจริง ยินดีด้วย
มีโคตรแรง
ไหน เราด้วย
โคตรแรง
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างหลังคุณเนี่ย
วัด เออ แรงพอกับฉันเลย
เฮ้ยคุณมันเป็นค่ากระโดดม้วนตัวด้วย
หาไหน
คุณลองมาคุณลองกดกระโดดดูดิ
ใช่ ของแค่มันเตียงกา
ของเราก็ม้วนของเราตีลังกาม้วนตัว
อืมเหมือนกัน
เหมือนกัน
อืม ไม่ลงคลิปมานานนาน
ไปไหนกันดี
การบ้านเยอะเยอะ แล้วฉันว่าอีกประมาณ อีกประมาณหก อีกประมาณตอนหกโมงมั้ง ก็ต้องทำการบ้านครูบูแล้วอะแกอัดคลิปส่งยัง ออกกำลังกายอ่ะ
ยังขี้เกียจ
เหมือนกัน ส่งสิบห้า จริงๆฉันก็ไม่อยากทำหรอก แต่
พูดเราเป็นเด็กเราเป็นผู้อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำ
เออ ทำอะไรกันดี
ไปเก็บตังค์ป่ะ
ได้ได้ มาแล้วฉันรู้ฉันเสียเงินไปตั้งห้าร้อยเพื่อแกเลย โอ้ สุดยอด
เอ้ยคุณชวนเราเข้า family แล้วคุณอุ้มเราไปเก็บตังค์เว้ยแล้วมันจะได้ตังค์ตังค์คูณสองเอ้ยคูณสี่เพราะว่ามีสัตว์เลี้ยงด้วย
บัตแวร์ยู บัตแวร์ยูฮะแวร์ยู
เราอยู่ตรงกล่องอ่ะที่เดิม
กล่อง Hello โอ้ hello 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 hello
ชวนเราเข้าดิ
hello hello เอาจริง
แล้วคุณอุ้มเรา
เออ มานะ ห้อง มีอย่างหนึ่งที่
อันตรายมันมันมัน ระดับสูงกว่า legendary ป่ะ
ไม่ เรือรี่สูงกว่าหนึ่งขั้น
อุ้ยแต่ถ้าเราเลือกได้นะเว้ย
อืม ฮะ
ถ้าได้ ultra rare อีกอันนึงอ่ะแล้วแบบมันสามารถเลือกได้นะ
อะแป๊บอะไรแม่ฮะ ฮะ
เราจะเลือกอันนี้เว้ยที่มาเป็นรถอ่ะรถที่มาเป็นรถอ่ะ
สามครับ อืม สุดยอดแม่มาระวังการถ่ายทำคลิป เฮ้ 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 โอ้ฉันเป็นบ้ากับคำว่าเฮ้เฮ้ติดจากพี่คัชชาได้เลย ใช่ เพียจะ แล้วก็มีอะไรสนุกสนุกทำดี เล่นเซิร์ฟปกติดีไหม แล้วก็ไปเกรียนคนแบบใหม่อะ ทำอะไรดีคุณ
เราจะเรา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 จะเกลียดคนยังไงอ่ะโอ้
ไม่รู้
กดของ ultra rare เว้ยแล้วก็กดยกเลิก
เออ
ไปเห็นคนเนี่ย
แต่แป๊บ
ไป
เขาสามารถ report ได้นะ
ไปเห็นคนเว้ย
เขาสามารถ report ได้นะ ไม่ใช่เล่นๆนะ เขาสามารถ report เราได้
ส่งส่งคลิปให้ดูเว้ย
แล้วเราแกถูกเรียกว่า scammer scam แปลว่าผู้โกง scammer คนโกง เช่นเนี่ย
เราส่งให้เขาเคลเว้ยเขาเขาเคลมันบอกว่า ใครได้ ultra rare คือดวงดี
เหรอ Legendary อะ
จัดให้ อืม บอก ultra rare ดวงดีดูฉันได้อะไร <laughs> ฉันได้อะไร
อืม พอ จะว่าไปเซเวรัสมันสุ่มได้ไหมหรือว่ามันต้องเติมห้าร้อยโลอย่างเดียว มันฉันอยากได้นีออนเซเวรัสมาก
คุณก็ลองไปดูร้านร้านสุ่มสัตว์เลี้ยงดิ มันต้องไปสุ่มกล่องพระราชาเว้ย
ใช่จริง โห มีอะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวร้านสัตว์เลี้ยงอยู่ไหน
สัตว์เลี้ยงปกติ
pet shop
สัตว์เลี้ยงทอง โอ้ เพิ่งรู้ว่ามีสัตว์เลี้ยงทองด้วย เกมนี้
เฮ้ยเกมนี้มัน trade ไข่สัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะ
ได้ดิมันยังไม่ได้ โห
มัน trade ได้แต่เราไม่รู้ว่า trade ยังไงอะเด็ก
อืม มังกรทอง ไงพวก
อ้าว
ฉันอยากได้เซเบรัส แป๊บ เซเมนัสสแนป แป๊บนั่นมันแฮร์รี่ ฉันอยากได้เซเบรัส อยากสุ่มได้เซเบรัสอีกตัวเล่ามาควบกันสี่ตัวแกได้นีออนเซเบรัส เท่มากไป search ใน Google แล้ว อ่ามึงง่วงเหรอ ไม่เห็นได้นอนหรอก เฮ้เฮ้เฮ้ อี ไม่พูดแฮ่ๆแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ห้อง วี ไอ พี อยากรู้จังอ่ะ มีอะไร
เออคุณ คุณเห็นนกกระจอกเทศให้เราหน่อยนกกระจอกเทศมันระดับเท่าไหร่อ่ะ
แล
แรใช่ไหม
อืม จริงแกไม่ต้องให้อะไรก็ได้นะ เห็นเทดีเฟสบวกหก เซเวรัส ตอนนี้ฉันเหลือสัตว์เลี้ยงแค่สามตัว
เออแล้วคุณอันนี้คุณได้ทำให้มันขี่ได้ปะหรือว่า
อะไรนะ
อันนี้คุณได้ใส่อะไรในสัตว์เลี้ยงปะเนี่ย
ไม่เลย ฉันขี้เกียจเติมอะไรเลย
แบบ บินได้อย่างเงี้ย
ไม่
โอเค เทเลยกด เฮ้ยคอค้าง พอค้างนี้
เหรอ ฉันไม่ค้าง
พอวิ่งค้าง
เหรอ
เลย
เอ็ดโอเมติก เครื่องเนี้ยบอกเลยไร้ประโยชน์มาก คือเครื่องเนี้ย คือแบบ มันเปลี่ยนอายุได้ ทั้งที่มันสามารถเปลี่ยนอายุด้วยตัวเองได้ คือกด dress up แล้วก็เปลี่ยนตัวเองเป็น baby แต่เครื่องเนี้ยตั้งสองพันเพื่อแค่เปลี่ยนอายุเอียงวะ คือแบบ เปกัสซัส ไม่ต้องพูดมาก อ่ะ กินพิซซ่าไป ตุนไว้ตั้งแต่สองเดือนก่อน ตอนนี้ยังไม่หมดสุดยอดไปเลย เฮ้ สี่เซล
คือถ้ามันเปลี่ยนอายุสัตว์เลี้ยงได้คือเราจะ happy มากเลยเว้ยอันนี้เปลี่ยนอายุตัวเองโดยที่ มันก็เปลี่ยนแบบฟรีๆได้นะ
เออ ฉันกลับบ้านก่อนแป๊บ แล้วก็มีเติมอย่างหนึ่ง ตั้งแพงแน่
คุณไม่ขี่โรลเลอร์สเก็ตไปล่ะ
อ๋อโรสเกตอ่ะ ฉันมีแล้วอ่ะ แต่
ไม่ทำไมคุณไม่ขี่ไปมันเร็วอ่ะวิ่งมัน
ตู
ไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่รู้ เออ มีเติมมาหนึ่งตั้งร้อยห้าสิบ Robux อ่ะ เพื่อแค่เพื่อแค่ warp กลับบ้านอ่ะ เอาจริงดิ ใช่ reset ตัวละครมันก็ reset ได้แป๊บ เราบ่นมากไปหรือเปล่า ว่าปะ
เออ
เราบ่นมากไปอ่ะ อ้าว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 
มันไม่ใช่เงินจริงนะเว้ยมันเงินเกม
หูฟังหลุดว่า
มันไม่ใช่เงินจริง
ว่าแต่ แกไม่คิดจะอัปเกรดบ้านบ้างเลยเหรอ ถ้าอัปเกรดบ้านมาสามครั้งแล้วนะ
อืมไม่มีตังค์
ถ้าอัปเกรดบ้านมาสามครั้งแล้วนะ
คือเราโดนหลอกขายเว้ย
ลองอะไร
ตอนนั้นมันบอกว่าบ้าน บ้านสามร้อยบาทอ่ะคือบ้านหลังที่สองเว้ยแล้วพอเราซื้อบ้านหลังที่สองปุ๊บ ตังสามร้อยบาทเราหมดฟรีๆแล้วบ้านหลังที่สองมันก็ไม่มีมา
เออ
แล้วเรามาดูอีกทีนึงมันคือบ้านหลังแรกเว้ย
เออ จริง
ไม่น่าเลยอะ
จริงๆ คือเราไม่ต้องนั่นก็ได้นะ เราไม่ต้องอัพ tier ขั้น เราอัพแบบข้ามๆไปเลย แค่แนะนำนะ หลังสี่ร้อยมันก็ดีอยู่นะ เป็นบ้านหลังที่สองของฉัน มันใหญ่ใช้ได้อะ ใหญ่พอๆกับบ้านฉัน
เราไปเที่ยวเมืองนี้กันไหม
ก็ได้อะ แต่
คุณเราอยากไปปากัวแคมปิ้งอ่ะ
สามพันห้าเออปากกัวแคมปิ้ง แกไปปากกัวเลยฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ไม่เราไม่รู้ว่ามันไปตรงไหน
แกว่าไป อ่ะ เออเดี๋ยวฉันจะนำทางไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่คุณลองถือลูกโป่งดูดิ
เออ เออ
เฮ้ยมันกระโดดตีลังกาแบบ ร้อยล้านตลบอ่ะ
เออ <laughs> จริงจริงจริง <laughs> เดี๋ยวเต็มตัวว้ามาหาฉันนะ แล้วฉันจะให้แกเลือกเลยด่านไหนก็ได้ตามที่แกเลือกอะ เพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไหน ไหนไหนไหนปลากลัวปลากลัว
อย่าเพิ่ง เออมันไม่ได้อยู่ที่แคมป์นี่หว่าลืมมันอยู่ที่สนามเด็กเล่น
โอเค
แกเรียกแคมป์ซะลืมเลยแป๊บ เตียงกาเขียหล่มเนี่ยเพิ่งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าวัดนับมั่ว อ้าติดโอเคหล่น อ้าติดโอเคหล่นวัด ซอฟ จี พี เอส สักทีดิ
อืม
เนี่ยเข้าไป แล้วแกก็มีแล้วมันก็มีให้แกเลือกด่าน
แล้วนึงนะเราขอวาร์ปไปหาพร พอใจกา
เออ username แพน แกเข้าไปแล้วแกก็เลือกเลย ว่าแกจะเลือกด่านไหนแล้วแกก็กระโดดไปเรื่อยซึ่งฉันไม่เคยผ่านสักทีเพราะ ฉันไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไร ไม่รู้ให้ไปไหน you know
อ๋อมันห้ามโกงด้วย ลูกโป่งใช้ไม่ได้กับด่านนี้อ่ะ
เรา
คุณลองเข้ามาดูดิ
เออฉันมีเทคนิคให้แบบตลบแบบร้อยล้านครั้งของจริงนะคือเราต้องทำให้มันพอดีคือ เรากระโดดด้วยใช้ กระโดดเตียงกาด้วยใช้นั่น เจ้าโรสเกตแล้วเราก็กระโดดไปที่ เนี่ยเนี่ยกระโดดไปที่เจ้าอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะ
มันห้ามใช้โรลเลอร์สเก็ตตรงนี้อ่ะ
แทมโพลีนอะ ต้องกระโดดไปให้ต้องกระโดดไปที่แทมโพลีน ให้ถูกจังหวะแต่ต้องใช้โรสเกตนะจะเป็นกระโดดแบบร้อยล้านตลบของจริงบอกเลยสูงมาก
คุณเราผ่าน obby เราผ่าน obby หนึ่งแล้วเว้ย
เอาเร็วเกิน ไปโรงพยาบาลกัน ไม่แนว
เอ้า ผ่าน obby หนึ่งแล้วมัน warp กลับมาบ้านเลย
เฮ้ หรือถ้าตายมันก็ warp กลับมาบ้านเหมือนกันนะอย่าสับสนผิดนะ
ไม่ตายมัน warp กลับมาที่เดิมเว้ย
โอเคใช่ โอ้
ไหนคุณบอกว่าให้ทำยังไง
วัด
กระโดดไปที่แทมโบลีน
แต่ต้องใช้โรลเลอร์สเกตนะแต่ต้องถูกจังหวะนะ
คือต้องใช้โรลเลอร์สเก็ตด้วยใช่ไหม
ใช่ ทำไปเรื่อยจังหวะมันจะถูกจังหวะมันจะกระโดดร้อยล้านตลบของจริงสูงมากด้วย
คุณแล้วว่าไมค์คุณเริ่มไปแล้วอะ
ฮะ
เมื่อกี้คุณพูดกระตุกมากเลยอะ
เหรอ
ใช่แล้วว่าไมค์คุณเริ่มไปแล้วนะ
เหรอ
คือต้อง ไม่ต้องถูลูกโป่งใช่ไหม แค่ไปที่แทมโปลีนแล้วก็กดอย่างนี้แล้วมันก็จะอุ้ยเด้งสูงมากเลยอะ
ไม่ต้องไม่ต้อง อืม
นี่ไงร้อยล้านกระโดดแล้ว
<laughs>
อืม
สูงมาก มันเหมือนมีอันนึงเหมือนกันเป็นแบบหม้อปรุงยา เป็นแบบยาแบบ super speed แบบ speed จัดๆอ่ะ ฉันดูคลิปมาเห็นอยู่ ฉันกลับบ้านแป๊บ
มันเอามาจากไหนอ่ะ
ซื้อไง ไม่มีแบบให้ซื้ออ่ะ
แล้ว
บนปราสาทลอยฟ้า
แล้วมันให้สัตว์เลี้ยงแล้วสัตว์เลี้ยงจะวิ่งเร็วป่ะหรือว่าต้องให้เรา
เหมือนเหมือนไม่รู้เหมือนกันฉันไม่รู้ มีอันแรกคือปราสาทลอยฟ้ากับอันที่สองคือซื้อเป็นถ้วย
ถ้าถ้า
แล้วเราก็ต้องรอปรุงยา แต่เทียบกับไม่ต้องขึ้นไปบ่อยๆแบบ
แล้ว
ตัดติดตั้งไว้ที่บ้านเลย
ถ้าเรากินมันจะวิ่งเราจะวิ่งเร็วตลอดเวลาเลยใช่ไหมแบบออกข้างใหม่ก็ยังวิ่งเร็วอ่ะ
ไม่รู้ฉันไม่รู้หน้าแป๊บเดียวมั้ง
คุณอยู่ไหนเนี่ย
อีเฮาฉันอยู่บ้านฉัน
โอเค
ฉันเพิ่งสวนทางกับแกมานะ
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านคุณดีกว่า
โพส
อุ้ยเสียดายใส่เลเซอร์สเก็ตเข้าบ้านคุณไม่ได้
<laughs> Potion พิมพ์ถูกไหมเนี่ย Potion เอ้ย Potion Character Collector
ทำไมคุณบ้านบ้านคุณใหญ่จัง
ก็ พันหนึ่งอ่ะ
โอ้นี่มันอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โคมไฟงั้นเหรอ
แค่เป็นไฟอะ ไอ้ไฟหัวใจนี่บอกเลยแสบตามาก
Open a door Close a door
<laughs>
เนี่ยเราชอบมากเลยเวลาไปบ้านไอยูโดอ่ะเราชอบเนี่ย เอฟ เค เปิดอย่างเงี้ยเงาเงาอ่ะ
เหรอ
กด E รัวๆเราชอบมากเลยเว้ยมันรู้สึกฟิน
อืมก็จริง นี่
ดูดิโคตร
ไอ้เนี่ย
smooth อ่ะ
อืม เฮ้ยอย่าหยาบฉันอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
เออขโมย
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม อืมคลิปมันเริ่มยาวแล้วตัดไปสิ สี่จุดสองแล้วกัน ถ้า ลงไปคลิปหนึ่งแล้วกัน มา กด
คุณเราขโมยหมาคุณดีกว่า
หยุดแล้วอัดใหม่เลย สามสองหนึ่งเจอกัน part สี่จุดสองนะบาย